ก่อนที่พี่นะจะมารู้ว่าพลังอำนาจสูงสุดอะมันอยู่ในตัวเราอะตอนนั้นพี่อยู่ประถมก็ไม่ชอบเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเป็นผู้ชายเขาชื่อขึ้นชื่อด้วยจอจานยังจำชื่อเขาได้ทุกวันนี้เลยนะคือเวลาที่เห็นเขาอะก็จะรู้สึกแล้วว่าฉันไม่ชอบหน้าคนนี้แล้วเราก็พูดกับตัวเองแบบนั้นว่าฉันไม่ชอบเพื่อนคนนี้ฉันจะโดนเขารังแกต้องทะเลาะกันตลอดอะอะแล้วพี่อะก็ไปเขียนจดหมายว่าเนี่ยเราไม่ชอบเพื่อนคนนึงนะชื่อตืดๆเราก็เขียนชื่อเพื่อนลงไปพอพี่เขียนจดหมายนั้นเสร็จอะพี่ก็ใส่ซองสีขาวพี่ก็เอาไปไว้อะที่ดอนย่าพะปูแหมเหมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของยึดเหนี่ยวจิตใจอะของชาวบ้านต่างจังหวัดอะค่ะแล้วโมเมนต์ตอนนั้นคือในความรู้สึกเป็นเด็กอะเธอนึกออกปะพี่อะก็คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะก็จะต้องมาเปิดอ่านเว้ย <laughs> แล้วก็รับคำที่เราแบบขอไปแต่ วันต่อมาก็ยังโดนเพื่อนแกล้งเหมือนเดิม <laughs> จนเราอะเติบโตขึ้นมามองย้อนกลับไปอะทุกช่วงชีวิตพี่ได้เห็นเลยว่าเฮ้ย เราอะสะกดจิตตัวเองตลอดเวลาด้วยคำที่เราบอกกับตัวเองพี่ก็เคยบอกกับตัวเองหลายอย่างเหมือนกันว่าฉันน่ะวาดภาพไม่เก่งทำอันเนี้ยไม่ได้พอเราพูดกับตัวเองซ้ำๆอะ มันก็เกิดเหตุการณ์นั้นเวลาที่เราทำงานส่งครูอะ งานเราก็จะออกมาช่วยเหมือนที่เราบอกกับตัวเองน้องอยากลองพิสูจน์ไหมว่าพลังอำนาจสูงสุดอะมันอยู่ในตัวเรา วันนี้ให้น้องอะพูดกับตัวเองหนึ่งประโยคนะคะยกตัวอย่างเช่นฉันรักตัวเองฉันเจอแต่เรื่องดีๆฉันมีคุณค่าฉันเป็นที่รักประโยคไหนก็ได้หนึ่งประโยคที่น้องพูดแล้วรู้สึกอินมากสมมติว่าน้องเลือกประโยคฉันเจอแต่สิ่งดีๆก่อนนอนคืนนี้ให้พูดประโยคว่าฉันเจอแต่สิ่งดีๆแล้วหลับไปด้วยความรู้สึกกับประโยคนั้นนะคะพอเราตื่นนอนขึ้นมาจับที่ความรู้สึกตัวเองนะว่าเรารู้สึกยังไงอะ แล้วเราก็พูดประโยคนั้นอีกน้องดื่มน้ำน้องเดินไปที่กระจกไปอาบน้ำแบบนี้ให้น้องพูดกับตัวเองตลอดเลยนะสังเกตตัวเองนะคะว่าเราอะรู้สึกยังไงมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างให้น้องมาแชร์ในคอมเมนต์นะแล้วพี่จะรออ่านว่ามันเอ้ยมันเกิดขึ้นเลยจริงเปล่า